ประโยคข้างบนนี้หมายความว่าอย่างไร เราได้เรียนมาแล้วนะครับว่า have ถ้าตามด้วย verb ช่อง 3 นะครับ have ตัวนั้นจะต้องแปลว่าได้ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ ก็ต้องแปลว่า ฉันได้ดื่มน้ำแล้ว ฉันได้ดื่มน้ำแล้ว ทีนี้ในการตั้งประโยคคำถามนะครับ ให้เอา verb to have มาไว้หน้าประโยคนะครับ แล้วประโยคนั้นก็จะกลายเป็นประโยคคำถามไปนะครับ เมื่อเราสร้างเป็นประโยคคำถามก็จะได้เป็น Have I drunk water? Have I drunk water? หรือ Have you drunk water? แล้วแต่ว่าเราจะให้ประธานเป็นอะไรนะครับ เราจะถามใคร ถามเกี่ยวกับใครนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับประธานในประโยคนะครับ อ้าว แล้วถ้ามันเป็นประโยคนี้ล่ะครับ He has done his work จะตั้งเป็นประโยคคำถามว่าอย่างไรครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เอา verb to have มาไว้ข้างหน้า ซึ่งในที่นี้คือคำว่า has นั่นเอง เนื่องจากประธานในประโยคคือ he และเราก็ถามประธานในประโยคเดิมก็จะเป็น Has he done his work? Has he done his work? เราจะสังเกตนะครับว่าในประโยคบอกเล่าพวกนี้จะมี verb to have อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับเราจึงต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับว่าเมื่อมี have อยู่ใช้ do ไม่ได้ ให้ย้าย have นี้ไว้ที่ข้างหน้า เมื่อมี have อยู่ใช้ do ไม่ได้ ให้ย้าย have นี้ไว้ที่ข้างหน้า ท่องจำ จำให้ขึ้นใจแล้วก็ลองนำไปใช้ให้คล่องแคล่วนะครับ และนักเรียนจะสามารถสร้างประโยคคำถาม ไม่ว่าจะในลักษณะแบบใด ก็สามารถที่จะสร้างได้โดยง่ายดายนะครับ